มีรายงานความคิดเห็นนะครับซึ่ง ซี เอ็น เอ็น เนี่ยเขาได้ไปสัมภาษณ์นะครับทางด้านของ Goldman Sachs ขึ้นมานะครับซึ่ง Goldman Sachs เองหลายท่านก็ทราบเป็นธนาคารที่ทรงพลังที่สุดแห่งหนึ่งเลยของ Wall Street ซึ่งทางด้านผู้เชี่ยวชาญ Goldman Sachs นะครับยานฮัตซิอุสเราจะได้ยินชื่อนี้ค่อนข้างบ่อยเลยเป็น Chief Economist เขายังมีความเชื่อนะครับบอกว่าภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจถ้ามันจะเกิดขึ้นมันก็มีนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้รุนแรงดังที่หลายคนได้มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับรายงานที่ส่งตรงถึงลูกค้าเลยของ Goldman Sachs ระบุบอกว่ามีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละครับที่เศรษฐกิจจะถดถอยในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับแล้วก็ถึงแม้ว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้คือมันเป็น สอง เท่าเลยนะครับของความเสี่ยงปกติที่ภาวะถดถอยที่มีการสำรวจก่อนหน้านี้แต่ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ย หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในการสำรวจล่าสุดโดย The Wall Street Journal ยานฮัตซิอุสครับซึ่งเป็นหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ Goldman Sachs บอกว่าเห็นความเป็นไปได้ที่ตัวเลขเงินเฟ้อสูงอยู่ในปัจจุบันนี้จะปรับสู่เงินเฟ้อที่ต่ำลงในอนาคตโดยที่ไม่ทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยมีความหมายว่าภาวะถดถอยไม่ใช่ลูกสแลมดังเขาว่ามาแบบนี้ Fed จึงยังสามารถนะครับที่จะทำให้เกิด soft landing ได้พูดง่ายไม่ใช่ว่ากดเงินเฟ้อลงมาปั๊บเด้งกลับมากลายเป็น recession แบบรุนแรงไม่ใช่นะครับการคาดการณ์แบบนี้สวนทางกันนะครับกับ Bloomberg Economics ซึ่งได้มีการเผยแพร่เมื่อเดือนตุลาคมนี้นะครับโดยระบุบอกว่าความเสี่ยงภาวะเศรษฐกิจถดถอยในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าอันนั้นเนี่ยที่ Bloomberg ทำไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันเกิดแน่ๆในขณะที่โมเดลหรือแบบจำลองความน่าจะเป็นที่ดำเนินการโดย Ned Davis Research พบโอกาส เก้าสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการถดถอยทั่วโลกเลย Goldman Sachs ชี้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความยั่งยืนในทิศทางบวกมากขึ้นให้เหตุผลนะครับว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยได้เกิดขึ้นไปแล้วดังนั้นธนาคารเนี่ยคาดว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศก็คือ จี ดี พี ก็จะเติบโตประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับในขณะที่อีกหนึ่งตัวเลขที่ไปสนับสนุน Goldman Sachs คือตัวเลขอัตราการจ้างงานที่ตอนนี้เมื่อสักครู่รายงานไปแล้วแข็งแกร่งเกินกว่าที่คาดเอาไว้มีความหมายว่าคนต้องการทรัพยากรบุคคลไปทำงานมากขึ้นภาคธุรกิจต้องการคนไปทำงานมากขึ้นมันก็มีความหมายว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนั้นยังคงดูดีพอสมควรสิ่งนี้เองครับทำให้เชื่อมั่นได้มากขึ้นนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นเนี่ยกำลังฟื้นตัวไปในทิศทางที่ดีบวกกับแนวโน้มที่ว่าค่าแรงทั้งหลายเนี่ยเริ่มต้นส่งสัญญาณคลายความร้อนแรงอัตราการว่างงานลดน้อยลงเป็นสิ่งที่ดี ค่าจ้างนะครับลดความร้อนแรงอันนั้นก็มีความหมายว่าแรงกดดันทางด้านของดีมานด์ก็อาจจะลดน้อยลงถึงแม้ว่ายังไงก็ตามอาจจะยังอยู่ในระดับที่สูงไปสักหน่อยก็ตามแต่ยานฮัตซิอุสบอกว่าความคืบหน้าล่าสุดเลยนะครับที่ทำให้ Goldman Sachs เชื่อมั่นว่าสหรัฐมีโอกาส soft landing มากขึ้นคือการชะลอตัวของการเติบโตของตัวค่าจ้างนะครับแต่ว่าไม่วายยอมรับนะครับว่าเงินเฟ้อนั้นที่เงินเฟ้อสูงนี้ยังคงเป็นปัจจัยที่ท้าทายเศรษฐกิจสหรัฐโดยข้อมูลล่าสุดเกี่ยวข้องกับเงินเฟ้อถือว่ามีความคืบหน้าน้อยมากเลยแม้ว่าเงินเฟ้อส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้เฟ้อเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเช่นเดียวกันครับเฟิร์นครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ